ร้านกาแฟลึกลับ ที่ตั้งอยู่ท้ายซอยในเมืองใหญ่ มีหญิงชราท่าทางใจดีเป็นเจ้าของร้าน ภายในร้านมีทั้งเครื่องดื่มหลากหลายชนิดให้คุณได้เลือก และยังมีขนมต่างๆอีกมากมายที่แสนอร่อย ให้คุณได้รับประทาน และถึงแม้จะเป็นแค่ร้านเล็กๆ แต่ก็มีลูกค้ามาก จนทุกวันมีคนมาเข้าคิวต่อกันหน้าร้านอยู่ทุกวัน และร้านแห่งนี้ก็เป็นร้านกาแฟที่ไม่ธรรมดา เพราะจะสามารถสั่งเครื่องดื่มพิเศษได้ เครื่องดื่มที่จะมอบให้กับคนที่คุณรัก และคนที่คุณเกลียดได้ และผลของมันก็จะแล้วแต่ความพอใจของลูกค้า แต่ก็จะมีลูกค้าแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องเครื่องดื่มพิเศษนี้ ร้านกาแฟจากใจ ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs>